วัสดีครับวันนี้จะมาแกะของพัสดุ
คือ
มาจากประเทศจีนชาติ
มาจากประเทศจีนเลย
ใช่
โอเคครับ
แต่จะให้พ่อแกะให้เพราะว่ามันอันตรายครับไป
อ่ะฮะ
ไปไป
ต้องใช้มีดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
จ้า
อ๋อ
มันคือข้างในมีสองกล่องทุกคน
ว้าวนะเด็กๆว้าว
เพื่อความปลอดภัย
มีสองกล่อง
ดูดิ
ว้าว
หนูชอบสีฟ้าเนี่ย
นี่ไง
เอ้า
ว้าว เบเบยังไม่มาโอ้เป็นรองเท้า โอ้โห
What the What the heck is that?
อุ้ยตอบไปด้วย
เฮ้ยโคตรเท่ยัดเท่
ไม่หรอ
ว้าว
ตัวเองเลย
ต่อยังไงเอ่ย
โอ้โหแต่ตู้เลยเราต้องไหนจอ
มันมีแบบไหมอ่ะ นี่อ่ะของเล่น
ว้าว
ไอเป็นของ
นี่ไงวิธีปรับสายก็คือกดลงแล้วก็ดึงอย่างนี้
อุ้ยใส่ยาว
นี่เป็นวิธีปรับสายนะครับ วิธีปรับสายก็คือดึงนะครับ ถ้าจะขาย มีที่ชาร์จทำไมมีที่ชาร์จแบตข้างในด้วย
อะไรเนี่ย เฮ้
<laughs> โคตรเท่เลยอ่ะ
อุ้ยล้อใหญ่มาก
มีล้อด้วย ไหนขอดูสีฟ้าหน่อย เอาสีฟ้ามารีวิวหน่อยครับ
นี่
ว้าว สวยเหมือนกัน
คู่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมโอเคครับใช้ได้เลยสวยมาก
ป๊าที่แบบก็มี
โอเคครับ เด็กๆ
ตา
โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ มันวิธีการประกอบนะครับ ก็จะประกอบก็คืองัดเข้าได้เลย ก็คือล้อก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้ถ้าใส่แล้วมันจะหนักนะครับ
ใส่ล้อจะหนักมาก
จะ
อ่าเดี๋ยว
ป๊า
อึ๊บ อ่า
อย่ามัน
โอเค อันนี้ก็จะเวลาเราไม่ใส่ล้อเราก็จะปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่
นี่ทุกคนรถเกอร์เล่นได้ถ้าเรากดไปตรงปุ่มนี้ก็จะมีไฟครับ
โอเค อ่ะ
ไฟสวยงามอลังการ
อ่ะไหนลอง ไหนลองใส่ซิข้างซ้าย
สวยสวยงามอลังการโคตรโคตรจ้าบ
ปรับสายพอดียัง
เดี๋ยวเอ้ยในนี้นั่นขึ้นอ่ะ
แน่นเหรอ
ใช่นั่นขึ้น
อึ๊บ โอเค แล้วปรับสายก็หมุนได้เลย
เอ้ยป๊าป๊ามีสายชาร์จด้วยเอาไว้
ใช่ครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ
ไว้เสียบ
โอเค ไหนลองดูซิ ไหนลองเดิน อ่ะ
ไอ้ป๊าป๊าบีบได้ลองเปิด
อ่ะ ยืน ยืนตรงๆ ยืนตรงๆ <laughs> จับอยู่ครับ <laughs> <laughs> โอเคไปเดินได้ไหม
มันเหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก
<laughs> แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วจะง่ายเลย
คือไม่แนะนำให้เด็กอายุประมาณ
<laughs>
ไม่เกินสิบขวบครับ
แนะนำเลยใช่ไหม
ใช่
แต่หัวแตก
ใช่ ต้องมีผู้ปกครองเลยนะ
ต้องมีผู้ปกครองด้วย
ใช่ถ้า ต้องประมาณเจ็ดขวบถึง
โอเค
ต้องประมาณ สิบเอ็ดต้องประมาณเออ ต้องประมาณเออห้า ต้องประมาณ สิบ สิบอายุประกว่าจะเล่นได้ก็ประมาณสิบถึงสิบเก้า
อือฮึ
สิบเก้าไม่
ไปตรงนี้อ่ะ
เล่นได้แล้วนะว่า
อือฮึอ่ะลงมา
อ้า
ไททันระวังนะลูก ระวังลื่นหัวแตกนะ <laughs> อ่ะยืน <laughs>
แต่ตั้นคือไปเป็นแต่เดี๋ยวนี้ คือมันเก่งมันเก่งมันหยาดเขียว มันหยาดวะ เอาจะที่ที่ญาติไม่บ่เท่เลยว่าต้องไปเก่งไปน่ะดอกหำ
ไม่ต้องเก่งลูกไม่ต้องเก่งปล่อยเลยเดินเดินปกติสิเดินเดินปกติเดินปกติ
เออ หนูก็คอยงาน
เดินปกติ
เห็นว่าไอ้ตันก็เป็นเลย
อ่า อ่าฮะ
แล้วเว้ย
<laughs>
เย้ ไม่อยากใส่รองเท้าที่ไปโรงเรียน
ได้เหมือนกัน
แต่หนูจะใส่แบบปกตินะ
อ่ะถ้าใส่ปกติอ่ะมาแล้วป๊าป๊าถอดให้ ถอดได้ไหมโอเค เก่งมากครับ
เฮ้ย มันไม่มันต้องใช้แรงกันนะทุกคน
ใช้แรงนิดหน่อย
ใช่ ไม่รู้เหมือนกับว่า
ฮึบ
ไปเหยียบ
โอ้โหเก่งมากครับ ฮึบ อาชะระวังเด้งใส่น้องนะ โอเค
นี่ให้
บิดได้เลย
อันนี้มันจะไม่ได้ต้องให้ป๊าป๊า
อ่ะ อ่าฮะ
เมื่อวางอะไร
ทำไมได้ตกข้ามได้เนี่ย
ฮะ
จะได้แบบเปล่า
เฮ้ยมันทำสีได้อะ
เดินเปล่าๆได้ครับลูก มา
บูกาบูกาอาซีโรซาซีโร
เอ๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อมันปกอะไรนะตรงมีกดมีปุ่มกดด้วยปรับสีได้เหรอไหนลองกดสีเฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยว เฟี้ยวเลยกระพริบได้ด้วย โคตรเท่
ต้องเอาสีแดงเข้า
<laughs> อ่ะมาครับอึ๊บ
ป๊าป๊าถ้าเราจะทำข้างเดียวเราต้องเอาหัวตรงเนี้ยเบรก
มา อ๋อ มา ข้างนั้นมาเดี๋ยวป้าทำให้
หนูใช้แรงเป็น
อือฮึ
โอ้โห บอกว่าสั่งที่ไหนนะ
นี่
สั่งจาก
TikTok
เรียน
ประเทศจีนครับ สั่งในแอปส้ม
Shopee Shopee หรือแอปส้ม
แอปส้ม แอปส้ม
แอปส้มใน TikTok นะ
อืม
แต่มันจะหายากนะ
อันนี้สายแรงเยอะกว่า
อือฮึ โอ้โห โอ้โห เก่งเหมือนกัน ยอดเลยครับ
เอานี่
อ่าฮะ อ่าฮะ ดันลงไป ดันลงไป ดันข้างหลังด้วย ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ อึ๊บ โอเค อ่า อึ๊บ ดันลงไป แรงๆ อึ๊บ อึ๊บ โอเค
เราพูดดิ
อ่า เหลืออีกข้างนึงเหลือ
มันมีสามมันมีรอยเยอะมาก
เหลืออีกข้างนึง เหลืออีกข้างนึง
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรลืมลืม
<laughs> งัดตรงกลางก็ได้ลูก งัดตรงกลาง
เม็ดกามันก็ออกแล้ว
นี่
ไม่เชื่อ
อ่า
แล้วก็ โอ้ข้าง
ฟึบ โอเค
ว้า
อ่ะ ไปเลย
เย้
อืม
ให้ ว้า เอ๊ะไม่ใช่ผิดด้าน
ถูกแล้วลูก ทางไหนก็ได้ครับ มันใส่ได้สองฝั่งเลย อ่าฮะ เสร็จแล้วครับ
เอาไปชาร์จก่อน
เดี๋ยวค่อยชาร์จก็ได้ลูก เดี๋ยวใส่ ใส่ลองใส่เล่นก่อนก็ได้
เอาไปดู หนูอยากยังไม่อยากใส่
<laughs>
ไปชาร์จนี่ ไปเอาไปชาร์จ
เดี๋ยวครับลูก
เอ๊ะเอ๊ะทำไมคุณเป็ด
มานี่
อีกนิดหน่อย
มันต้องใส่ฝั่งนี้ครับ